วันนี้เมนูแซ่บๆนะครับ ไข่เจียวต้มตะไคร้ ไข่ไก่สามฟอง น้ำปลานิดหน่อย ตีให้เข้ากัน ตะไคร้ซอยเล็กๆเลยนะครับ ซอยละเอียดเลยเคี้ยวง่าย มะนาวนะครับ หนึ่งลูก กระทะลงน้ำมันนะครับ ให้มันร้อนก็เอาไข่ลงไปเจียวเลย รอสักครู่ กลับด้านนะครับ พลิกดูก็รู้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ ชิ้นเล็กๆ กินไข่เจียวมาเยอะแล้ว ลองเมนูนี้ดูครับ ตั้งหม้อลงน้ำไปหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ลงหอมแดง พอมันเริ่มเดือดลงหอมแดง แล้วก็ตะไคร้น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครบอกไม่เค็มก็เติมเกลือเข้าไปนะครับ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ลงไข่นะครับ หลังจากนั้นก็พริกขี้หนูซอย โหระพาลงไป คนให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วก็เติมน้ำมะนาว เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แซ่บแน่นอนเมนูนี้นะครับ หอมตะไคร้แล้วก็ใบโหระพานะครับ น้ำก็แซ่บออกเปรี้ยวๆ สุดยอด